เพิ่งมาเถี่ยแรกพี่ พี่เป็นบ้าหรือเปล่า
ครับครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพามาแนะนำร้านใหม่ริมน้ำนะครับผมเป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันโอยัว
เออ
โอ้มันคนเยอะทุกครั้งที่เรามานะแต่ว่าเราไม่เคยมากินเลย
อันนี้แถวบ้านพี่เหรอคะใช่ใกล้
สีเหลืองๆเหมือนกินโซโคเมโน
ๆเออ
แค่ใหญ่ประมาณแปดสิบห้าล้านเท่าเป็นเบียร์นะครับ
เมื่อนี้แบบว่า ทางหัวหน้าพาพาเข้ามาลานแบบริมน้ำแบบสวยสดงดงาม มื่อนี้เอามากินอาหารซีฟู้ดเดี๋ยวกินมาหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องกินยังดีเนาะกินอะไรดีคะพี่
เอ่อ เอ่อกล้องผมยังไม่เคยเอามาเลี้ยงแบบนี้เลยนะครับไอ้ครับมีอะไรแนะนำบ้างครับไอ้
พวกปลากระพงทอดน้ำปลาอะไรพวกนี้ครับผม
ไปแค่มีไหมครับ
มีครับหอย
งั้นไม่เอาครับ
มันเป็นตาแซ่บค่ะ
เย็นแบบ
เย็น
เย็นชาม
เอาดูเอาดูเอาดูโซ่ดู
ครับ
โอ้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 โซ่บดแก้วดูเอาเอาเอา
อุ้ย ยื่นให้พี่นุชเลย โอ้หอม
มันคืออะไรครับไอ้
เอ่อกุ้งฝอยสามรส
อ๋อ
ชิม
กิน
เปิดออกมามันจะเป็นกุ้ง
ดูลองชิมดูอร่อย
เฮ็ดเฮ็ดยังไงครับไอ้เฮ็ดยังไงครับ
ครับทอดกล้วยก่อนครับผม
ขอเลยนะครับ
กล้วยขึ้นก่อนครับผม
อะไรนะกรวย
กรวย
อ๋อตกใจหมดเลย
โอ้เราทำไงต่อครับ
ครับบีบมะนาวใส่ครับพี่ผู้
ใส่ใส่ใส่กุ้งเหรอครับ
ครับ ครับใส่กุ้งแล้วก็ชงๆหน่อยให้เข้ากันนิดนึงครับผม
อืม
พี่น้องได้กินกุ้งฝอย ก็อยากกินกุ้งเผา กับแกม
ไม่เคยกินเลย
อืมอร่อยนะ
อร่อยนะอร่อยนะ อืม
อืม
กินกุ้งฝอยปรุงรสมาแล้ว
อร่อยอ่ะ
ขันกินกับเบียร์คือสิแซ่บแห้ง
อืม
สักแก้วสิคะ
เขาจะคำ
ทดสอบความอดทน
ก็ความอดทน กินโซ่ด้วยเหรอกินให้หมามันดู
มากินให้คนดู
สูตรหมากินให้หมาดู ไม่มีคนเลยตอนนี้ เพลงไม่ได้ ไม่รู้ตัวมันจะเริ่มเต้นละ ตอนกลับไปลงหนัง ก็ยืนซื้อมันมีเครื่องซื้อตั๋วอัตโนมัติพี่ก็เดินมาแล้วก็เรียกพนักงานมาถามว่าไอ้หนังเนี่ยรอบอะไรมีบ้างเขาก็กดกดให้มันก็มีเพลงคออยู่ในเอ็มควอเทียหันมาดูพี่นุช จะเต้นทำไมวะ
พนักงานก็มองพี่ภูมิก็มอง
พี่ก็นั่งซีเรียสเออมันมีหนังรอบอะไรบ้างพี่นุชก็
เออปะ
มันมันก็จริงนะ
มือใส่สูทสีน้ำเงินแหม่ไปเอ็มข้อเที่ยแหม่งามๆนะก็คือเต้นอย่างนี้ด้วยนะ
ชีวิต
ไม่ใช่ทะเลอ่ะอ๋อปลา
เสร็จทะเลเผาว่ะ
ปลาทะเลอ่ะ
ขอกินกุ้งกันนะคะ นี่ อยากกินมาหลายมือค่ะซีฟู้ด
โซ่หน่อยครับโซ่โซ่แหน่โซ่แหน่
เอาโอ้โอ้โอ้
โซ่แหน่โซ่แหน่
โอ้โห อืม จุใจ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บค่ะ ไปทุกคนกิน เต็มที่วันนี้พี่ภูมิเลี้ยง
บ่
อุ้ย ไปค่ะพี่ภูมิ
ผมกินเหล้าครับ โอ้โห มีความสุขเนี่ยครับ
สุดยอดค่ะสุดยอด
งานคนเป็นสีแม่น้ำเลยนะ
แซ่บเหรอ
ใช่ค่ะ